หลวงปู่จาม ภาวนาจนมีแสงสว่างเต็มโลก เทวดาสามหมื่นมาหาท่าน เผยเรื่องราวของหลวงปู่จาม ภาวนาจนมีแสงสว่างเต็มโลก เมื่อแสงดับไป มีหมู่เทวดาสามหมื่นมาหาติดต่อกันสิบห้าคืน ล้วนแต่เป็นญาติสายโลหิตกัน พากันพักอยู่วัดถ้ำผาบิ้งนี้นานอยู่ มีหลวงตาเฒ่าเคยเป็นผู้ใหญ่บ้าน เป็นศิษย์ของเพื่อนครูบาอาจารย์มั่นภูริทัตโต บวชอยู่เฝ้าวัด หลวงตาเฒ่าดีอกดีใจ จะได้หมู่มาอยู่ด้วย ชาวบ้าน สามถึงสี่ คน หมู่บ้านอยู่รอบๆแถวนั้น เขาก็ใส่ใจการทำบุญให้ทานดีมาก เพราะได้ครูบาอาจารย์มาพร่ำสอน แนะนำเอาไว้ อยู่นี่ภาวนาดี จงกรมก็ดี อาหารก็สบาย ผู้คนก็สบาย เราก็กรางกดนอนหน้าปากถ้ำภาวนาอยู่นั้นสบายดีมาก ภาวนาอยู่ถ้ำผาบิ้งนั่นล่ะ ไปอยู่ได้สามคืน พอคืนที่สี่ เรากำหนดลมหายใจเข้าออกรู้อยู่ จนลมแผ่วเบาลมดับไป เหลือแต่ผู้รู้ ขณะเหลือแต่ผู้รู้นั้น ก็เกิดแสงสว่างจุดเล็กๆ แล้วก็ขยายวงกว้างขึ้นกว้างขึ้นจนเต็มโลก มองไปทางไหน ไกลขนาดไหนรู้จักได้ เห็นได้หมด มันเหมือนกับจุดเทียน แสงสว่างเริ่มขยายขึ้นเรื่อยๆ มันแจ้งไปหมด แต่มันแจ้งในสัตว์โลก แล้วก็ตั้งความสว่างอยู่อย่างนั้น เราก็พิจารณาดูอยู่อย่างนั้น นานประมาณ ยี่สิบ นาที แล้วแสงก็ค่อยๆดับลง จนเหลือจุดเล็กๆ แล้วก็ดับไป เราก็รู้ตัวอยู่ พอแสงนั้นดับไปแล้ว เราก็ถอนจิตออกมา นั่งพิจารณา วิจารณ์อยู่ว่า อย่างนี้เขาจะเรียกว่าเป็นอย่างใด พิจารณาอยู่นาน แล้วอย่างนี้หรือที่เขาเรียกว่า อาโลกกสิณ สักพักหนึ่งก็มีหมู่เทวดาสามหมื่นมาหา มาทำไม มาตามแสงสว่างนี้ เหตุผลอันใด ก็เพราะพระผู้เป็นเจ้า เคยเป็นญาติสายโลหิต เคยเป็นผู้ทำความดีมานานหลายภพหลายชาติ อยู่ที่ไหน อยู่เพชรบูรณ์ ยุคสมัยใด ยุคสมัยที่เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ อยู่เจ็ดชาติ เวลาเขามาแล้ว ก็เข้ามากราบไหว้ คนที่ร้องห่มร้องไห้ บ่นว่าคิดถึงนานแล้ว ไม่เห็นมาสักที เขาก็เรียกเราต่างๆกันไป บางคนก็เรียกว่าเจ้าพี่ เจ้าน้อง พระองค์เจ้า บางคนก็จะเข้ามากอดรัด คลอเคลียแข้งขา ผู้เป็นหัวหน้าก็ห้ามไว้ว่า ชาตินี้เป็นนักบวช เป็นศิษย์ของพระพุทธองค์เจ้า อย่าได้แตะเนื้อต้องกายของท่านนะ เราก็พูดคุยกับเขาอยู่นาน แล้วเขาก็ลากลับไป วันใหม่ก็มาอีก วันมากวันน้อย หลายแสนหลายล้าน อยู่กันเต็มไปหมด มาจากเพชรบูรณ์บ้าง ผาม่านบ้าง ภูกระดึงบ้าง เมืองราชบ้าง นครศรีเทพบ้าง เอราวัณบ้าง นาแห้วด่านซ้ายก็มากัน เราก็บอกก็สอนให้ระลึกถึงคุณงามความดีของตน อันตนทำไว้แล้วอยู่อย่างนั้น สิบห้าคืน จึงหมดไม่มาอีก หมู่พระที่อยู่ด้วยกันเขาว่า ท่านจามเป็นบ้าไปแล้ว พูดอยู่ได้คนเดียวดึกๆดื่นๆ ยิ่งพระสิงห์คนกันทรวิชัย ยิ่งว่าเราหนักๆ หาว่าทำแตก ประสาทกินสมองพระผีบ้า เราก็เฉยอยู่ เพราะเขาไม่ได้ยินด้วย ไม่เห็นด้วยกับเรา หากจะอธิบายอย่างไร เขาก็คงไม่เชื่อได้ ขออนุโมทนา ขอขอบคุณเจ้าภาพและข้อความ ขออนุญาตเผยแพร่เป็นธรรมทาน แก่ผู้ที่มีศรัทธา ข้อความข้างบนนี้ เป็นส่วนหนึ่งจากหนังสือธรรมประวัติหลวงปู่จาม มหาปุญโญ ขอขอบคุณที่รับฟังจนจบครับ